เมื่อเกาหลีทั้งประเทศต้องเผชิญหน้าแผ่นดินไหวครั้งประวัติศาสตร์ที่จะถล่มทุกตารางนิ้วของมหานครแห่งนี้จนเหลือแต่ซาก1 ชั่วโมงหลังหายนะ หลังหายนะแผ่นดินวิปโยคจบลง ลูกบ้านฮาวังกุงได้พบว่าอพาร์ตเมนต์แห่งนี้ยังคงตั้งตระหง่านไม่พังทลายท่ามกลางรอบด้านที่กลายเป็นซากนรก 20 ชั่วโมงหลังหายนะ เมื่อทั้งมหานครกลายเป็นซากไร้แสงไฟจากบ้านเรือนไร้ความอบอุ่นจากระบบไฟฟ้าทั้งเกาหลีจึงถูกปกคลุมด้วยความหนาวกัดขั้วกระดูกยากที่จะใช้ชีวิตนาทีนี้มีเพียงความตายเท่านั้นที่จะมอบความอบอุ่นแก่ผู้รอดชีวิต100 ชั่วโมงหลังหายนะ มหานครที่เคยรุ่งเรืองกลายเป็นนครล่มสลายเพียงพริบตาเมื่อทั้งเกาหลีพังทลายสัญชาตญาณมนุษย์จึงสั่งให้เอาตัวรอดเหล่าผู้รอดชีวิตไร้ที่ซุกหัวนอนเวลานี้ต่างไม่สนตายเพื่อเสบียงอาหารพวกมันดักปล้นแบบไม่เลือกหน้าฆ่าแบบไม่กลัวตายมีชีวิตอยู่รอดตามสัญชาตญาณเยี่ยงคนเถื่อนในดินแดนที่ล่มสลายแห่งนี้120 ชั่วโมงหลังหายนะ ไม่นานข่าวลือเรื่องอพาร์ตเมนต์แห่งเดียวที่เหลือรอดก็ถูกแพร่ออกไปทุกพื้นที่วิมานที่พร้อมจะมอบความอบอุ่นและที่ซุกหัวนอนแห่งนี้จึงถูกทุกสายตาจากโลกภายนอกจับจ้อง สำหรับลูกบ้านของอพาร์ตเมนต์แห่งนี้หายนะที่แท้จริงกำลังจะเริ่มต้นขึ้น ConcreteUtopia วิมานกลางนรก 17 สิงหาคมนี้ในโรงภาพยนตร์